โดยร้อยตำรวจเอกอภิวัฒน์ลีพลทองรองสารวัตรสอบสวนสภ.หนองหาน รับแจ้งมีเหตุชายชาวต่างชาติเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุที่บ้านหลังหนึ่งเขตบ้านหนองบัวแดงตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานหลังจากรับแจ้งนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยสิบเอกเอกพันธ์ลายกิ่งหัวหน้ากู้ภัยส่งเสริมอำเภอหนองหานและแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองหาน ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวพบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายชาวต่างชาติชื่อมิสเตอร์โจฮันสันนะครับอายุประมาณ 65 ปีชาวสวีเดนนอนเสียชีวิตในห้องนอนไม่สวมเสื้อสวมกางเกงในตัวเดียวนอนหงายบนเตียงจนขึ้นอืดนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการรื้อค้นสิ่งของข้างที่นอนพบเบียร์หลายกระป๋องคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 7 วันชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนผู้ตายอยู่กับภรรยาชาวไทยชื่อบานเย็นแต่ภรรยาเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อนจากนั้นผู้ตายก็ไปไปมาๆระหว่างเมืองไทยและสวีเดนเวลาผู้ตายกลับมาก็จะอยู่แต่ในบ้านกับสุนัขไม่สุงสิงกับใครวันนี้ชาวบ้านที่บ้านอยู่ใกล้ได้กลิ่นเหม็นนะครับก็เดินมาดูพบว่านอนเสียชีวิตแล้วแจ้งตำรวจมาตรวจสอบโดยชาวบ้านบอกอีกว่าหลายวันก่อนสุนัขหอนทั้งคืนไม่คิดว่าจะมีฝรั่งเสียชีวิตในหมู่บ้านขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการ ประสานไปที่สถานทูตให้ติดต่อญาติมารับศพไปดำเนินการตามประเพณีต่อไปครับ